คลิปนี้นะครับผมมาอยู่กับคู่หูคู่ฮอตนะครับ Honda City Turbo SV ครับผมกับนี่ Honda City Hatchback e:HEV SV ครับผมจะบอกว่าตอนนี้กระแสร้อนแรงมากนะครับ ตัวแคมเปญโปรโมชั่นนะครับผมได้ส่วนลดสูงสุดถึง เจ็ดหมื่น บาท คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับผม เป็นคุณคุณเลือกคันไหนครับผม สวัสดีครับ ผมยศวรรณศิริภวัฒน์ครับผม คลิปนี้นะครับผมมาอยู่กับคู่หูคู่ฮอตนะครับ Honda City Turbo SV ครับผมกับนี่ Honda City Hatchback e:HEV SV ครับผมจะบอกว่าตอนนี้กระแสร้อนแรงมากนะครับ ตัวแคมเปญโปรโมชั่นนะครับผมที่มีส่วนลดนะครับถ้าเป็นรุ่นเทอร์โบเนี่ยได้ส่วนลดสูงสุดถึง เจ็ดหมื่น บาทนะครับ ส่วนรุ่น e:HEV นะครับ ส่วนลดสูงสุดคือ ห้าหมื่น บาทครับผม รับตัวรถนะครับก็ต้องว่าราคาเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับผม คันแรกเลยนะครับผม Honda City Turbo นะครับ ใช้เครื่องยนต์แบบ Double Overhead Camshaft สาม สูบ สิบสอง วาล์ว วี เทค Turbo ครับ ความจุอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบแปด ซีซี นะครับ เครื่องยนต์คันนี้เนี่ยจะว่าเห็นเครื่องยนต์เล็กๆแบบนี้สมรรถนะแรงมากครับผม ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า และแรงบิดสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตรครับผมแต่ว่าคันนี้แรงด้วยและก็ประหยัดด้วยนะครับ ขับวิ่งทางไกลขับอะไรเงี้ยประหยัดมากๆนะครับผม อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรจาก Eco Sticker ครับผมเป็นรถที่น่าใช้งานสมรรถนะดี แล้วก็ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับ ยิ่งขับวิ่งทางไกลๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวว่าประหยัดหายห่วงเลยนะครับผม มาที่คันนี้คันสีเทานะครับ Honda City Hatchback e:HEV SV ครับผม คันนี้ใช้เครื่องยนต์แบบ Double Overhead Camshaft สี่ สูบ สิบหก วาล์ว i-VTEC นะครับผม ก็ตัวเครื่องยนต์นะครับ ความจุอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี เครื่องยนต์นะครับ ให้สมรรถนะสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบแปด แรงม้า และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นิวตันเมตรครับผม ทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาดใหญ่ สอง ตัวเป็นระบบไฮบริดนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้า และแรงบิดสูงมากถึง สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรครับผม Honda City Hatchback e:HEV นะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร จาก Eco Sticker ถือว่าประหยัดสุดๆแล้วนะครับ โดยมีแคมเปญนะครับพิเศษจากทาง Honda นะครับผมก็ติดต่อกับทางฝ่ายขายของ V Group Honda ได้เลยนะครับ ตอนนี้ สอง รุ่นนี้น่าสนใจมากๆนะครับผมอ่าแล้วทีนี้เรามาดูตัวรถกันบ้างนะครับผมนี่ Honda City Hatchback e:HEV SV นะครับ จะบอกว่านี่ด้านหน้านะครับ กระจังหน้าสวยงามครับผมดูเป็นทรงสปอร์ต แล้วก็ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ ให้เสริมความหรูหราขึ้นมาอ่าแต่ว่าถ้าอยากได้ความเป็นสปอร์ตแบบเต็มขั้นเนี่ยว่ารุ่น อาร์ เอส ด้านหน้าสปอร์ตมากนะครับ กระจังหน้าตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ ชายล่างตัวรถด้านหน้าด้านหลังนะครับกันชนหน้าเนี่ยจะถูกตกแต่งมาเป็นสปอร์ตนะครับแต่ว่าคันนี้ก็ดูพรีเมียมขึ้นมานะครับ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ ไฟหน้านี่ไฟหน้าต้องบอกว่าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ข้างในจะเป็นไฟแบบฮาโลเจนเป็นสีเหลืองนะนะครับ แต่ว่าก็มีฟังก์ชันเรื่องของ auto high beam มาแล้ว ไฟหน้าออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ด้วยนะครับผม ในรุ่น e:HEV SV นะครับ ต้องบอกว่ายังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับผม แล้วก็นี่มาที่ด้านข้างครับ ล้ออลลอยของรุ่น SV เนี่ยนะครับ ล้ออลลอยจะเป็นล้ออลลอยขนาด สิบหก นิ้วนะครับ สีเทา Shark Grey นะครับ ตัดกับสี Diamond Cut นะครับผมก็ให้ความดูพรีเมียมนะครับ ดูสวยงามนะครับ ดูหรูหรานะครับ ลงตัว อ่า นี่ในรุ่น e:HEV SV แล้วก็นี่ครับ มีเรื่องของตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูคันนี้กันบ้าง Honda City Turbo ครับผม คันนี้รุ่น SV เหมือนกันครับ คันนี้ Turbo SV นะครับผมก็กระจังหน้านะครับ ถ้าเป็น SV เนี่ยทั้งคู่นี้ก็ตกแต่งนะครับ ตรงนี้เป็นโครเมียมเหมือนกันครับ ให้ความสวยงามให้ความหรูหรา แต่ว่าถ้าอยากได้ความสปอร์ตแบบเต็มขั้น บอกว่าให้ขยับไปเป็น อาร์ เอส นะครับ กระจังหน้าตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ Cross back ก็ดูสวยงามดูเท่ดูสปอร์ตนะครับผม อ่าแล้วตรงนี้นะครับเป็นลายนอนครับ โลโก้ H Mark เนี่ยจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ถ้าเป็นตัวเทอร์โบนะครับจะเป็น H Mark สีเงินนะครับ ถ้าเป็นตัว e:HEV นะครับ H Mark ตรงนี้จะเป็น Blue H Mark นะครับผมก็จะแยกระหว่างรุ่นไฮบริดกับตัวเทอร์โบกันตรงนี้นะครับผม เพราะชายล่างนะครับ ก็ดูสวยงามลงตัวนะครับ ไฟหน้าสำหรับรุ่น SV นะครับของทั้งตัว e:HEV แล้วก็ตัวเทอร์โบเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light นะครับ โดยที่จะยังไม่มีไฟตัดหมอกครับผม ส่วนล้ออลลอยครับ ล้ออลลอยของรุ่น Turbo SV เนี่ยจะเป็นล้ออลลอยขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ สีเทา Shark Grey นะครับ คันนี้จะเป็นตัวซีดานนะ ตัดกับสี Diamond Cut นะครับ ก็ดูสวยงามนะครับ ดูพรีเมียมครับผม ทีนี้เราก็มาดูเรื่องของด้านข้างของคันนี้มาดูที่คันแฮชแบ็กนะครับแฮชแบ็กก็เป็นทรงที่ท้ายตัดนะครับท้ายลาดแล้วก็อเนกประสงค์นะครับ อันนี้ ไฟท้ายนะครับก็เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับอันนี้ก็มองเห็นได้ชัดเจนดูสวยงามด้วยนะครับผมฝากระโปรงท้ายนี่เปิดขึ้นมานะครับเป็นแบบแฮชแบ็กนะครับก็ไว้ของได้ไว้สัมภาระได้นะครับอเนกประสงค์แล้วก็นี่สามารถปรับพับเบาะได้ ปรับพับรูปแบบการใช้งานได้หลากหลายครับผมสำหรับ Honda City Hatchback ปรับพับราบแบบนี้เลย Utility Mode นะครับหรือว่าจะปรับพับแบบ Long Mode Tall Mode หรือว่า Refresh Mode ก็ได้ ปรับพับได้ สี่ รูปแบบนะครับอเนกประสงค์ในการใช้งานมากๆนะครับผมสำหรับ Honda City Hatchback นะครับมีให้เลือกทั้งรุ่น Turbo แล้วก็ทั้ง e:HEV ด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปดูคัน ซีดานครับผมนี่ คันซีดานไฟท้ายก็บอกว่าไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะครับดูสวยงามมากๆนะครับผมแล้วก็เปิดฝากระโปรงท้ายขึ้นมา ปุ๊บนี่ ห้องสัมภาระท้ายกว้างมากนะครับผม Honda City เนี่ยจะว่าเป็นรถที่ไซส์ห้องสัมภาระท้ายกว้างมากนะครับจุกระเป๋าเดินทงเดินทางเนี่ยสบายๆเลยนะครับผมพื้นที่ของสัมภาระท้ายกว้างแล้วก็แยกเป็นสัดส่วนนะครับถ้าใครไม่ชอบให้ สัมภาระนะครับบางทีซื้อทุเรียนมานะครับให้ส่งกลิ่นไปห้องโดยสารเงี้ยก็อันนี้ก็จะแยกเป็นสัดส่วนได้ง่ายกว่าหรือว่าบางคนชอบเก็บรองเท้าเก็บอะไรเงี้ยครับ Honda City ตัวซีดานก็จะสามารถแยกสัดส่วนในการใช้งานห้องสัมภาระท้ายได้ดีกว่านะครับผม เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารด้านในครับผมก็เริ่มจากตัวซีดานก่อนนะครับ นี่การตกแต่งนะครับ Honda City Turbo นะครับรุ่น SV ตัวซีดาน นี่ผมเข้ามานั่งข้างในนะครับ เห็นว่าตัวเบาะ รองรับถึงหัวเข่าเลยนะครับ เนี่ยองศาท่านั่งสบายๆนะครับการตกแต่งภายในนะครับภายในตกแต่งเป็นสีดำแล้วก็เป็นทูโทนนะครับตัดกับสีแดงนะครับก็ให้ความพรีเมียมให้ความหรูหรานะครับดูสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยนะครับจะเป็นสีอ่อนสีครีมนะครับทำให้ดูโปร่งดูโล่งนะครับผมเนี่ยพื้นที่ช่วง legroom เหลือเยอะนะครับ headroom ก็เหลือนะครับนั่งสบายๆเลย ตรงนี้สำหรับรุ่นเทอร์โบนะครับต้องบอกว่าเทอร์โบเนี่ยจะยังไม่มีแอร์ตอนหลังนะครับผม ตัวเบาะนั่งนะครับท่านั่งสบายมากเนี่ยองศาการเอนต่างๆนะครับ ก็จะนั่งได้สบายๆแล้วก็มีเข็มขัดนิรภัยนะครับ สามจุดสาม ตำแหน่งเลยนะครับนอกจากนี้ถ้าใครมีลูกเด็กเล็กแดงนะครับรถ Honda City นะครับทุกรุ่นทุกเกรดนะครับสามารถรองรับการติดตั้งเบาะเด็กได้นะครับเป็นสองมาตรฐานเลยนะมีทั้งมาตรฐาน ISOFIX แล้วก็มาตรฐานใช้ Anchor นะครับผมก็มีจุดยึดรองรับเบาะเด็กได้เลยปลอดภัยแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวไปดูคันแฮชแบ็กกันบ้าง สำหรับ Honda City Hatchback นะครับคันนี้เป็นรุ่น e:HEV SV นะครับ ปึ๊บ นี่ ขึ้นมานั่งนะครับ จะบอกว่า พื้นที่นะครับ พื้นที่ช่วงขาเนี่ยนะครับ ถ้านั่ง เนี่ยเบาะรองรับมาถึงต้นขาเหมือนกัน นะครับ แต่ว่าองศาการเอนของเบาะอะไรเงี้ยต้องบอกว่า Honda City ถ้าเป็นซีดานนะครับ องศาการเอนจะนั่งสบายกว่าเล็กน้อยนะครับผม ถ้าคันนี้ตัว Hatchback เนี่ยตัวเบาะจะชันกว่าเล็กน้อยนะครับผม แต่ว่าก็แลกมาด้วยกับความอเนกประสงค์ในพื้นที่ห้องโดยสารนะครับ แล้วก็ห้องสัมภาระท้าย ถ้าใน City Hatchback ก็จะได้ความเป็นประสงค์มากกว่านะครับ การตกแต่งภายในนะครับ คันนี้จะเป็น two-tone เหมือนกันนะครับ เป็นสีดำ สลับกับสีครีมนะครับ ก็จะเป็น เบาะเนี่ยก็มีสีดำแล้วก็มีตกแต่งตรงกลางตรงนี้นะครับ เป็นสีครีมนะครับ ก็ดูสวยงาม ดูหรูหราดูพรีเมียมนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็บุเป็นสีครีมนะครับทำให้ห้องโดยสารดูกว้างขวาง ดูโปร่งโล่งสบาย นะครับผม นี่ แล้วก็สำหรับตัว City e:HEV นะครับ ก็จะได้ช่องแอร์นะครับ ด้านหลังมาด้วยนะครับ รวมถึงมี ยู เอส บี Type C นะครับสำหรับการชาร์จไฟด้วยนะครับ ชาร์จโทรศัพท์มือถือมือถือเนี่ยนะครับ ก็ติดตั้งมาให้เลยนะครับผมใน Honda City Hatchback e:HEV SV ครับผม โอเคครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ในห้องโดยสาร Honda City คันนี้เป็นซีดานนะครับ ตัว SV นะครับผมก็นี่การตกแต่งอย่างที่บอกว่าเป็น two-tone นะครับ สีดำตัดกับสีแดงดูให้ความสวยงามนะครับ แล้วก็มีความพรีเมียมตกแต่งวัสดุคอนโซลหน้าด้วย Piano Black นะครับ ดูสวยงามดูหรูหรามากๆนะครับผมอ่าแล้วก็นี่พวงมาลัยนะครับ ได้พวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะครับ เป็น multifunction นะครับ ควบคุมเรื่องของวิทยุต่างๆได้นะครับ แล้วก็ควบคุมเรื่องของตัว Honda Sensing นะครับ ที่ตรงนี้ควบคุมได้เป็น Adaptive Cruise Control นะครับผม แล้วก็จะมีเรื่องของ แอล แคส ด้วยนะครับผม ตรงนี้ก็สามารถควบคุมได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ ไฟหน้าก็มีเรื่องของไฟหน้าระบบออโต้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ก็ใช้งานง่ายๆ หน้าปัดนะครับจะบอกว่าหน้าปัดดูมีความเป็นสปอร์ตมากๆนะครับ ก็เป็นด้านขวาเนี่ยเป็นเข็มความเร็วนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายเป็นเข็มเรื่องของรอบเครื่องยนต์นะครับ ก็สามารถดูได้อย่างชัดเจนแล้วมีความเป็นสปอร์ตนะครับ ดูมีความเป็นโอ s คูลที่เป็นเข็มๆเนาะนะครับ ช่องตรงกลางนะครับ อันนี้เราสามารถ เป็นหน้าจอ มิด นะครับ เอ็ม ไอ ดี ก็ Multi Information Display นะครับ พวกนี้เราสามารถเลือกข้อมูลที่จะโชว์ได้นะครับ อยากจะดูข้อมูลอะไรอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงครับ ระยะน้ำมันเครื่องที่ต้องเปลี่ยนถ่ายนะครับ รวมถึงตัว Honda Sensing Safety Support ต่างๆนะครับ ก็กดเข้ามาตั้งค่า กดเข้ามาเปิดปิดค่าตรงนี้ได้เลยนะครับ เลือกเป็นค่าที่เราต้องการได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็หน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ Advanced Touch นะครับ ขนาด แปด นิ้วก็รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายแล้วนะครับ ผมก็ใช้งานได้อย่างง่ายๆสะดวกสบายเลยนะครับ รวมถึง Air นะครับ Air ก็เป็นระบบออโต้นะครับ และก็มีระบบ Max Cool ด้วยนะครับ มีเรื่องของ Power Outlet นะครับ ตรงนี้เขาจ่ายไฟสำรองนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี นะครับ อันนี้เป็น Type A สองตำแหน่งนะครับ ถ้าเราจะเสียบฟังเพลงนะครับ เสียบเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบกับ Android Auto แบบเสียบสาย ให้เสียบช่องข้างล่างนี้ที่มีรูปมือถือนะครับ ถ้าช่องข้างบนเนี่ยจะจ่ายไฟได้อย่างเดียวนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเทอร์โบนะครับ ต้องบอกว่ามีตัวระบบ Idle Stop ด้วยนะครับ ถ้ารถขับไปนะครับ รถหยุดนิ่งนะครับ เหยียบเบรกและหยุดนิ่งเนี่ยนะครับ ตัวรถจะดับเครื่องให้อัตโนมัติเลยนะครับ และเมื่อไหร่ที่เราปล่อยแป้นเบรกรถก็จะสตาร์ทให้เราขับต่อไปได้เลยนะครับ นี่คือระบบ Idle Stop แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบมีปุ่มนี้ครับ Idle Stop Off สามารถกดปิดได้มี Econ Mode ครับ อยากจะประหยัดพลังงานนะครับ อยากจะใช้งานเหยียบคันเร่งแบบนุ่มนวลสบายๆประหยัดนะครับ แอร์จะเบาลงมาเล็กน้อย ก็สามารถกดใช้งาน Econ Mode ได้ นี่มีเรื่องของตำแหน่งเกียร์นะครับ ที่ให้ใช้ก็มีเกียร์ T นะครับ Parking อันนี้มีอยู่แล้วนะครับ เกียร์ R Reverse เกียร์เกียร์ถอย ถ้าเข้าเกียร์ R เนี่ย นี่ก็จะมีกล้องส่องภาพด้านหลังมาให้ด้วย ซึ่งปรับมุมมองได้ สาม ระดับนะครับ มีมุมปกมุมกว้างนะครับ อันนี้มุมปกติ แล้วก็มุมมองจากด้านบนนะครับ ก็สามารถเลือกมุมมองในการใช้งานได้ มีเกียร์ N นะครับ เกียร์ D เกียร์ D นะครับ แล้วก็มีเกียร์ S นะครับ เป็นเกียร์สปอร์ตนะครับ ถ้าเราเข้าเกียร์ S นะครับ เขาจะทดรอบเครื่องให้สูงขึ้น ขับสนุกมากขึ้น อ่า อันนี้จะเป็นภายในห้องโดยสารของ Honda City Turbo SV ครับผมตอนนี้นะครับผมมาอยู่ภายในห้องโดยสารของ Honda City Hatchback e:HEV SV นะครับผมก็ต้องบอกว่าความคล้ายคลึงนะครับของห้องโดยสารก็จะใกล้เคียงกับคันเมื่อกี้ก็คือ City Turbo SV นะครับแต่ว่าการตกแต่งโทนสีก็จะต่างกันเล็กน้อยอ่าถ้าเป็นคันนู้นจะได้ตกแต่งเป็นโทนดำแดงนะครับถ้าคันนี้จะเป็นโทนดำนะครับตัดกับครีมนะครับคอนโซลหน้าตรงเนี้ยนะครับคันนู้นจะเป็นสีแดงแต่ว่าอันนี้เป็นสีดำนะครับแล้วก็เดินตะเข็บได้เป็นสีครีมนะครับตกแต่งด้วย piano black เหมือนกันอันนี้ก็ดูสวยงามนะครับดูพรีเมียมให้ความหรูหรานะครับผมพวงมาลัยนะครับก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เหมือนกันนะครับ รองรับการใช้งานเรื่องของปรับเรื่องของวิทยุต่างๆนะครับ รับสายวางสายโทรศัพท์เปลี่ยนแหล่งที่มานะครับ อันนี้มีเหมือนกันเลยนะครับ ส่วนด้านขวานะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ Adaptive Cruise Control with Low Speed Follow นะครับ ถ้าเป็นตัว e:HEV ได้เพิ่มตัว Low Speed Follow มาด้วยนะครับ แล้วก็มี แอล แคส เหมือนกันนะครับ ก็ควบคุมได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ หน้าจอนะครับ หน้าปัดเนี่ยจะแยกและหน้าปัดนี้จะไม่เหมือนกันครับ ด้านขวาจะเป็นเข็มนะครับ บอกความเร็วนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ก็สามารถเลือกข้อมูลต่างๆ ได้ว่าเราจะจะดูข้อมูลอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับ ก็สามารถตั้งได้ว่าเราอยากจะโชว์ข้อมูลต่างๆเป็นอะไรนะครับ แล้วก็ที่ต่างกันอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในรุ่น e:HEV SV นะครับ จะมีตัวแป้น Deceleration Paddle Selector นะครับ ระบบช่วยชะลอความเร็วที่พวงมาลัยนะครับ ตัวแป้นนี้มีแป้นลบและก็แป้นบวกนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบช่วยชะลอความเร็วที่พวงมาลัยนะครับ ก็จะบอกว่าช่วยเรื่องของความปลอดภัยได้ครับ ลงทางลาดชันครับ ลงอะไร อันนี้ก็จะช่วยชะลอความเร็วให้ได้นะครับ รวมถึงการใช้ตัวแป้นช่วยชะลอความเร็วลดความเร็วเนี่ยจะได้ไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ด้วยนะครับทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นได้อีกนะครับผม แล้วก็ก้านไฟหน้านะครับ มีไฟหน้าระบบออโต้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะครับถ้าคันนี้เป็นตัวแฮชแบ็กก็จะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังเพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะครับผมตรงนี้ แล้วก็ หน้าจอเครื่องเสียง อันนี้เหมือนกันเลยนะครับ จะเป็นหน้าจอ Advanced Touch ขนาด แปด นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายเหมือนกันเลยนะครับ ตัว Air นะครับเหมือนกันนะครับ เป็น Air Auto นะครับ มีปุ่ม Max Cool ให้เหมือนกัน เป๊ะๆนะครับ อันนี้ไม่ได้ต่างอะไรนะครับ ตัวช่อง Power Outlet นะครับมีนะครับ ยู เอส บี Type A สองตำแหน่งนะครับ อันนี้ฟังก์ชันเหมือนกันนะครับ ที่ต่างกันคือคันนี้ไม่มีระบบ Idle Stop Off นะครับ ไม่มีปุ่มปิดนะครับ แล้วก็มี Econ Mode นะครับ เหมือนกัน ตำแหน่งเกียร์ครับ คันนี้จะมีเกียร์ P นะ Parking เหมือนกันเกียร์ R เข้าเกียร์ถอยก็มีกล้องสองภาพด้านหลัง ปรับมุมมองได้ สาม มุมมองเหมือนกัน มุมกว้าง มุมปกติ มุมมองจากด้านบนนะครับ อันนี้ไม่ต่างนะครับ เกียร์ N มีเหมือนกัน เกียร์ D เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคันนู้น ตัวเทอร์โบจะมีเกียร์ S นะครับ คันนี้ไม่มีเกียร์ S คันนี้จะมีเป็นเกียร์ B ครับ เกียร์ B คือเกียร์เบรกนะครับ ถ้าเราเข้าเกียร์ B เนี่ยเขาจะเข้าตัว Deceleration Paddle Selector ให้นะครับ ถ้าเป็น City จะเข้าอยู่โหมดลบสองนะครับผม อ่าแล้วก็คันนี้นะครับเบรกมือเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีระบบ Auto Brake Hold ให้นะครับผมก็จะเป็น Honda City Hatchback e:HEV ครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับ สอง คันนี้ Honda City Turbo SV และก็ Honda City Hatchback e:HEV SV เป็นคุณคุณเลือกคันไหนครับผมอ่าสำหรับ สอง คันนี้เนี่ยจะว่าตอนนี้แคมเปญดีมากๆนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับก็ทักมาคุยกันได้นะครับผมตรงนี้ at sign v group honda sale yt นะครับผมแล้วก็ถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ